สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างเดียวนะคะพี่น้อง สิพามาอ่อมปลานิลค่ะพี่น้อง ใส่บักบวบ ใส่ดอกแคเนาะค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หอมๆ ค่ะ นี่ค่ะ หนูสิให้เบิ่ง บักบวบนี่ป้าลาวปลูกไว้เนาะค่ะพี่น้อง ข้างบ้านจนได้กินหน่วยค่ะ นี่ค่ะ สองหน่วยนะคะพี่น้อง ดอกแคก็ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สิเอามาอ่อมใส่ปลานิลสูตรสไตล์หนูคือเก่าค่ะพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่เนาะค่ะ แล้วก็จะมีบักพริกโดดค่ะพี่น้อง แล้วก็นี่ค่ะ ขาดบ่ได้คือบักพริกโดดค่ะพี่น้อง แล้วก็ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง บ่ทันได้เก็บอยู่ อยู่ในต้น <laughs> ส่วนพริกที่จะให้เบิ่งนี่ค่ะพี่น้อง ก็จะมีหอมแดง กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง พริกสดเด้อค่ะ มื้อนี้หนูใส่สองพริก แล้วก็ผงขมิ้นค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ก่อนอื่นก็คือเก่าค่ะ หนูต้องผัดพริกแกงก่อนค่ะพี่น้อง ค่ะ ผัดพริกแกงไปเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ให้มันหอมค่ะ ประเภทแกงอ่อมนะคะพี่น้อง ที่ใส่พวกข้าวคั่ว พวกอิหยังซี้ หนูจะชอบใส่ขมิ้นนำค่ะพี่น้อง ให้มีความหอมนิดๆ แล้วก็ให้มีความเหลืองหน่อยๆ มันจะเป็นตากินค่ะพี่น้อง เพราะข้าวคั่วเฮามันสิดำค่ะ นะคะพี่น้อง โชคดีแน่ที่อยู่บ้านบ่ได้ติดกัน คืออยู่ในเมืองในกรุงเทพฯ นะคะพี่น้อง หนูอยู่แถวชานเมือง มันก็เลยเฮ็ดพวกอาหารรสฉุนๆ จัดๆ นี่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดอยู่ติดกันนี่ โอ้ย ถืกด่าตาย เพราะว่ามันสิฉุน มันสิเหม็นนำค่ะ เดี๋ยวหนูเติมน้ำไปหน่อยนึง นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าพวกหอมกระเทียม บักพริก ตะไคร้จะสุกค่ะพี่น้อง เวลาแกงแล้วมันจะมีกลิ่นหอมหอยเนาะค่ะ อันนี้หนูก็บอกทุกคลิปเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูเฮ็ดแล้วมันแซ่บ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำค่ะ เดี๋ยวหนูขอผัดไปเรื่อยๆ ก่อนค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง หนูก็จะเติมน้ำลงไป ให้พอท่วมนะคะพี่น้อง ให้พอท่วมปลา เพราะว่าเขาจะเฮ็ดเป็นอ่อมค่ะ นี่แหละค่ะ เติมน้ำลงไปให้น้ำเดือดค่ะพี่น้อง ค่อยเอาปลาลงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ปลาลงไป ขออนุญาตใส่มือจับเลยเด้อค่ะ ปลานิลนี่หนูล้างสะอาดเลยเด้อค่ะพี่น้อง แต่บ่ค่อยสดปานใดค่ะ ปลาตลาดเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็หนูทาเกลือ แล้วก็ล้างขัดเกลือ แล้วก็บีบบักนาวใส่จักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ล้างเมือกล้างมึน แล้วเอาเกลือล้างๆ ออกค่ะ รับรองว่าบ่มีคาวค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวต้มไปเลยให้ปลาสุกก่อนค่ะ หนูก็จะใส่ตะไคร้ส่วนที่เหลือลงไปค่ะ ตะไคร้นี่คือหลังจากที่เฮาตำแล้วค่ะพี่น้อง มันเหลือหนูก็เลยใส่ลงไป แล้วหนูก็จะใส่บวบลงไปเลย บ่ต้องคนเด้อค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งหนูบ่คน ใส่บวบให้มันสุกไปเลยค่ะ รับรองบ่มีคาวค่ะพี่น้อง บ่ต้องย้านว่าสิคาวเด้อค่ะ นี่ค่ะ เฮ็ดจั่งซี้เลย ช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องหนูอาจจะลงเป็นคลิปมื้อละคลิปแน่มื้อละสองคลิปแน่เนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากจะลงเป็นคลิปเดียวกันค่ะพี่น้องเพราะว่าลงหลายคลิปหนูย้านพี่น้องรำคาญเดี๋ยวดีดเช้าดีดแลงสินะคะแต่ว่า ต่อไปที่จริงมีคลิปลงเรื่อยๆเลยพี่น้องคลิปหนูหลายเพราะหนูเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อเฮ็ดกับข้าวตามเวลาแต่คลิปอาหารหนูน่ะมีบ่เคยขาดคลิปค่ะมีทุกมื้อเลยค่ะแต่ถ้าจะลงทุกมื้อก็ย้านพี่น้องรำคาญนำแน่แล้วก็สิเบิ่งมันก็สิเยอะไปอะค่ะพี่น้อง ก็เลยตอนนี้เริ่มเป็นมื้อละคลิปนะคะ นี่ค่ะกำลังหอมหวนๆขึ้นมาค่ะพี่น้อง หนูก็จะตามด้วยใบมะกรูด ไปเก็บมานะคะ หนูจะบอกว่า มื้อนี้เมนูมื้อนี้เนาะค่ะได้ซื้อแน่แต่ปลาค่ะพี่น้องอย่างอื่นบักบวบเหลี่ยมบักบวบหอมเฮาแน่ดอกแคแน่ผักอีตู่แน่ใบบักกูดบักพริกบักไผ่ตะไคร้ ของเฮาปลูกเองทั้งเบิดค่ะพี่น้องป้าเราปลูกไว้ นี่ค่ะ หอมหวนๆค่ะพี่น้อง เอาละค่ะพี่น้อง ให้บักบวบกับปลามันสุกก่อนค่ะ หนูก็จะเริ่มปรุงค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะพี่น้องน้ำปลาร้าจากบ้านเฮาค่ะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ไปช้อนหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยผงชูรสค่ะ ใส่หลายแซ่บหลาย เอาละค่ะหนูก็จะใส่ดอกแคลงไป ดอกแคมันมีหลายหลายค่ะพี่น้องเพิ่งเก็บมาสดๆจากต้นเลยเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็สังเกตเบิ่งว่าหนูสิบ่เอาเกสรจังซี่ออกเด้อค่ะพี่น้องหนูสิแกงหมดเลยค่ะมันสิมีขมนิดๆแซ่บค่ะพี่น้องเพราะว่าดอกแครุ่นนี้เนาะค่ะพันธุ์นี้มันสิบ่ค่อยมีแบบเฟือนแห้งค่ะที่หนูชอบเอามากินกับตำบักหุ่งกับซุปหน่อไม้นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวดูต้มให้ดอกแคยุบก่อนค่ะ นี่ค่ะพี่น้องโอ้ยหอมเด้พี่น้องเออพอดอกแคเริ่มยุบค่ะเพิ่มความแซ่บไปอีกโดยพริกโดดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสกันค่ะ ขอใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง จืดเลยค่ะ เอาละค่ะแค่นี้แซ่บค่ะพี่น้อง พอดอกแคเริ่มสุกปิดท้ายด้วย พริกโดดใส่ลงไปนะคะพี่น้อง ดอกแคหนูสิบ่เอาเปื่อยแห้งเลยค่ะ จะเอาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หนูก็จะใส่ข้าวคั่วลงไป เพิ่มความหอมค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ตามด้วยผักอีตู่ค่ะ พี่น้องจ้า หนูอยากให้ได้กินนำเด้ค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ อ่อมปลานิลใส่บักบวบ ใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หอมๆ ค่ะ เมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง ผักอีตู่สุก เอาละค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้อง ไปค่ะ เดี๋ยวไปแต่งข้าวกินกันค่ะ แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ หนูเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็คือ แกงอ่อมปลานิลค่ะพี่น้อง ใส่บักบวบ ใส่ดอกแคค่ะพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หอมๆ ใส่ข้าวคั่วหน่อยนึงค่ะ นี่ค่ะ รสชาติสีสันหน้าตาแซ่บค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สดฮ้อนๆ นะคะพี่น้อง กินกับข้าวเหนียวเฮาแซ่บอีหลีค่ะ บักบวบอ่อนๆ ค่ะ กับดอกแคเนาะค่ะพี่น้อง เป็นยาค่ะ แล้วก็ผักอีตู่ค่ะพี่น้อง สีสันหน้าตาพี่น้องอาจจะเบิ่งแบบบ่เป็นตากินเนาะค่ะพี่น้อง แต่หนูซิมแล้วแซ่บอีหลีค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีที่เด็ดของหนูอยู่ในเมนูนี้คือหนูใส่ขมิ้นค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นประเภทแกงอ่อม แกงอิหยังสิ หนูจะชอบใส่ขมิ้นลงไปให้มันเหลืองนิดๆ ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าบ่ใส่ขมิ้นเลย มันสิออกน้ำดำๆ หนูก็บ่มักปานใดเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็ยังออกสีจังสีอยู่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวคั่วหัวหอมใส่ลงไปแซ่บค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวอย่างหนึ่งให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาด้วยกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ มาจ้า มากินอ่อมปลานิลใส่บักบวบด้วยกันค่ะมื้อนี้ค่ะ